สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะพาเพื่อนๆมาทำดอกรำเพยแบบนี้ค่ะ เรามาดูริบบิ้นกันเลยนะคะ เราใช้ริบบิ้นสี่เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเกสรค่ะสี่เส้นเช่นกันค่ะ ยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาริบบิ้นมาค่ะ พับเข้ามาสิบเซนติเมตรค่ะ ประมาณนี้นะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ลอดกลางเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญตามความต้องการได้เลยนะคะ พับตามความถนัดได้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ ให้มันแน่นหนา พี่พรจะใช้เทปใสติดให้มันแน่นนะคะ ทีนี้เราจะกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นข้างบนค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หมุนไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ หันริบบิ้นค่ะ บิดทางด้านหลังอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนค่ะ หมุนหนึ่งรอบค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ สอดเข้าช่องนี้นะคะ น้องก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หมุนไปทางด้านหลังค่ะ หันริบบิ้น ปลายริบบิ้นทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หมุนหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ให้น้องอยู่ลักษณะนี้ค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็หมุนไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หมุนหนึ่งรอบค่ะ ให้น้องออกมาลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ใช้มือประคองไว้ค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วก็หมุนไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง หมุนหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ขออนุญาตใช้ที่หนีบนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ พอเราได้มาลักษณะนี้แล้ว ทีนี้จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ประกบเส้นที่สามค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการประคองค่ะ ใช้ใช้มือด้านซ้ายค่ะ ประคองข้างล่างค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายประคองข้างบนค่ะ ไม่ต้องกดนะคะ แล้วก็ทำการหมุนค่ะ อันนี้หมุนกี่รอบก็ได้นะคะ ตามความต้องการของเพื่อนๆเลย ส่วนพี่พรก็จะหมุนจนเกือบสุดนะคะ ก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสักสองนิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เอาเส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ จัดวิไปทางด้านขวาค่ะหงายปลายริบบิ้นขึ้นค่ะ แบบนี้ลักษณะนี้ค่ะ หันปลายเข้าหาตัวเองแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ น้องก็จะโผล่มาข้างหลังอย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสอดยากใช้เหนียบหรือว่าที่หนีบได้ค่ะ ช่วยได้ค่ะ เส้นที่สองค่ะ จะรีบไปทางด้านขวาหงายปลายริบบิ้นขึ้น สอดเข้าช่องนี้ค่ะ พี่พอขออนุญาตใช้ที่หนีบนะคะ ถ้าใช้ที่หนีบมันจะง่ายขึ้นค่ะ มันก็จะเร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พอโค้ทั้งสี่เส้นแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เราจะได้มาลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะใส่ส่วนที่เป็นเกสรค่ะ เราจะตัดปลายแหลมด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดปลายตรงด้านหนึ่งค่ะ เราจะเอาด้านตรงสอดเข้าช่องนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะเอาด้านตรงสอดเข้าช่องนี้ค่ะ พี่พอขออนุญาตใช้ที่หนีบนะคะ มันจะทำให้เร็วขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นค่ะ ทำไปอย่างนี้ค่ะ ทั้งครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จัดนิดนึงนะคะ ตัวนี้ดึงกลับมา เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้พอจะทำเส้นนี้นะคะ เราจะทำเส้นนี้เราจะจับตัวนี้ขึ้นข้างบน หันมาทางด้านซ้ายค่ะ ใช้นิ้วชี้ในการประคองจับไว้อย่างนี้ค่ะ จับตัวนี้ค่ะ ดันขึ้นไปข้างบนค่ะ เส้นที่เราจะทำค่ะ ขึ้นไปข้างบน ใช้นิ้วโป้งในการประคองไว้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นไปทางด้านขวา ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หันปลายริบบิ้นขึ้น แล้วก็สอดเข้าช่อง สอดเข้าช่องตัวที่เราพับค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ที่เราพับขึ้นไปข้างบน จะมาลักษณะนี้นะคะ พอขออนุญาตใช้ที่หนีบช่วยนะคะ จะได้เร็วขึ้น พออย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้มือค่ะ นิ้วชี้ประคองตรงนี้ แล้วก็เอาปลายนิ้วชี้ค่ะ ประคองตรงกลีบตรงนี้ค่ะ ทำให้กลีบแหลมค่ะ มันอยู่ตรงมุมตรงนี้พอดีค่ะ ให้มันอยู่ตรงมุมอย่างนี้พอดีนะคะ จะมาลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ตัวต่อไปค่ะ จับริบบิ้นค่ะ ขึ้นไปข้างบน ใช้นิ้วโป้งในการประคองค่ะ เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นมาทางด้านขวา หงายปลายริบบิ้นขึ้น สอดค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ใช้แหนบหรือว่าที่หนีบช่วยมันจะเร็วขึ้นนะคะ พอเราดึงมาเราใช้นิ้วชี้ประคองตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอานิ้วเข้าไปตรงช่องสามเหลี่ยม ให้น้องอยู่ในมุมนี้พอดีลักษณะนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ประคองให้น้องเข้าตรงกลีบ ตรงมุมนี้พอดีค่ะ จับริบบิ้นไปข้างบน มาทางด้านซ้ายหงายปลายริบบิ้นขึ้นแล้วก็สอดค่ะ ใส่นิ้วชี้ในการประคองดันให้น้องอยู่ในกลีบ ถ้าเอาน้องเข้ากลีบตรงมุมอย่างนี้พอดีเนาะ เราจะไม่ต้องแต่งกลีบใหม่ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกลำเพยค่ะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ